เออก็สำหรับคิวงานแล้วก็ หลักการทำงานของผมนะครับ ที่ว่ามีเช็คชื่อประจำตัวเนาะคือช่วงนี้ก็ต้องแบบ ขออภัยทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาในในไอ้นี่เนาะ ว่าจะมาสั่งของหรืออะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ต้องผมต้องขออภัยจริงว่าทุกงานที่ผมสร้างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันจะต้องผ่านการเช็คคลื่นพลังงานก่อน นะครับ ในตอนนี้นะ ส่วนใครที่รอไม่ได้นะครับ ก็ไปเอากับนักสร้างท่านอื่นก่อนนะครับ หรือ นะก็เอาไปสร้างกันเองก่อนนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมตอนนี้คือแบบคิวมันมันยาวมากนะครับ เป็นเป็นเดือนอะนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ เอ่อเนื่องด้วยว่า อย่างนี้ คือทั้งคิวเช็คตอนนี้คิวเช็คมันเลยไปถึงเดือนกันยานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีทุกวันหรอกครับคิวเช็คอะนะ คือผมก็จะคัดเอาแค่ เอาแค่หนึ่งวันอ่ะสองคนนะครับ คุยแต่ละคนก็แต่ละคนก็คุยใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ บางคนนี่ ถ้าแบบมีปัญหาปัญหามากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคำว่าปัญหามากหมายถึงว่าปัญหาที่เขาจะต้องแก้ไขอะนะครับ ถ้ามันมากนะครับ ก็อาจจะเตลิดไปถึงนู่นนะครับสามทุ่มก็รอไปเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ บางวันอะนะครับ เพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยนะครับ เพื่อเปิด เปิดเขาเรียกอะไรเปิดองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับ เปิดถึงวิธีการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่าละเอียด ให้ฟังอย่างเงี้ยครับ บางคนเป็นมือใหม่เลย ไม่รู้จักอย่างเงี้ยครับเพิ่งมาอย่างเงี้ยอ่ะก็ก็ต้องใช้เวลายาวหน่อยในการพูดคุยนะครับ แล้วคนคนนึงอ่ะ คนคนนึงบางทีก็ได้งานเล็กบ้าง งานใหญ่บ้างอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ตามพลังงานของผู้นั้นนะครับ แล้วก็แล้วแต่จักรวาลเขาจะจัดให้นะครับ เพราะว่างานทุกงานที่ผมสร้างไปนั้นคือจักรวาลจัดสรรให้นะครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้ผมคิดเองนะ ผมไม่ได้คิดเองเลยนะสักงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มีแค่ว่าหาหาว่าเออเขาต้องเหมาะกับ cubit ไหน แล้วก็ ขนาดลวดเท่าไหร่นะครับ บางคนน่ะ ด้วยพลังงานของเขาอ่ะ บางคนเขาพกไอ้นี่มาด้วยนะ สัญลักษณ์เฉพาะตัวเขาอ่ะ บางคนอ่ะ ก็มีนะครับ เมตาตอนบ้าง Flower of Life บ้างนะฮะ เอ่อ ไม่เอ่อแล้วก็อะไรกัน เออโลตัสบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ดอกโลตัสอ่ะนะฮะบัวแห่งชีวิตอ่ะ หรือบางคนต้องมีหินอย่างเงี้ยต้องใช้หิน อย่างเงี้ย คือมันเป็นงานที่จะซับซ้อนขึ้นไปอีก หรือบางคนจะต้องเป็น harmonizer อย่างเงี้ยครับ บางคนต้องเป็น protection dome อย่างเงี้ยโอ้แบบงานคือคือมันละเอียดยิ่งงานละเอียดอ่ะมันยิ่ง มันจะยิ่งนานขึ้นไปเรื่อยๆครับ อืม แล้วก็บางงานเนี่ยผมไม่เคยสร้างด้วย แต่ผมต้องยอมจำนนกับจักรวาลนะเออ แม้ไม่เคยสร้างมันต้องลงมือก่อนอะนะครับ ผมผมปฏิเสธไม่ได้ เพราะปฏิเสธจักรวาลเล่นผมแน่ <laughs> อันนี้แล้วแต่เนาะใครจะเชื่อก็ไม่เชื่อนะฮะแต่ผมผมสัมผัสมาแล้วไงถึงพลังจักรวาลอะ ว่าเขา ไอ้นี่ขนาดไหนนะครับ มันอาจจะดูเป็นเวอร์นะครับอืมแต่ก็บอกนั่นแหละครับบอกใครบอกใครไปก็ ไม่มีใครเชื่ออ่า อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะเราก็เคารพ ในองค์ความรู้ของเขาเนาะเขารู้มาแค่เขาก็รู้แค่นั้นแหละนะครับ นะสุดท้ายแล้วก็คือว่าช่วงนี้ก็คือคือก็จะบอกว่าเป็นเดือนครับเป็นเดือนนะครับคิวในการสร้างนะครับก็อยาก อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ทำไม่ทันจริงๆครับช่วงนี้ทำไม่ทันจริงๆต้องต้องขอให้ ท่านผู้ใช้งานท่านอื่นเนี่ยอาจจะต้องไปเอางานกับคนอื่นนะครับหรือว่า อาจจะ ทำเองสร้างเองนะครับ เพราะว่าคนที่ใช้พลังงานตอนนี้ก็มีผมคนเดียวแหละครับไม่ไม่มีใครหรอกนะครับที่ทำนะครับในบรรดานักสร้างทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครแล้ว <laughs> แต่ถ้าใครอยากจะมาเช็คคลื่นประจำตัวนะครับก็ได้นะครับนะ ไม่ได้มีปัญหาถ้าคุณรอได้นะครับ เพราะว่าการที่ผมมาอยู่ในจุดๆนี้ครับ มันเหมือนกับ แทบคือมันกึ่งๆ ทำบุญเลยดีกว่านะครับ คำว่าทำบุญผมหมายถึงว่าณช่วงเวลาหนึ่งทุ่มผมจะให้เวลา ให้เวลาในการเช็คคลื่นพลังงานเนี่ยหนึ่งทุ่ม มีช่วงเวลาหนึ่งทุ่มกับสามทุ่มนะครับ คือณช่วงเวลาเนี้ย เวลาคนมาเช็คพลังงานอ่ะบางคนก็ได้อ่าก็โอเค list list รายการแล้วนะครับจักรวาลให้อะไรมาบ้างบ้างบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็อ่าเรื่องเงินทองเนาะอาจจะไม่พร้อมเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ คือเลือกได้จะเลือกซื้อก็ได้นะครับว่าจะเอาแค่ไหนหรือเท่าไหร่หรือจะไม่เอาเลยก็ได้นะ อันเนี้ยผมก็ไม่ขุ่นเคืองอะไรนะครับเพราะว่าถือว่าช่วงนั้นช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาสละ เวลาของผมเพื่อช่วยเหลือผู้คนละกัน นะฮะ ให้เขาได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วเขามีปัญหาอะไรกันแน่และควรต้องใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็ไม่ต้องใช้นะครับแค่ปรับทัศนคติเขาก็ได้แล้วแก้ปัญหาชีวิตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนก็อาจจะจำเป็นต้องใช้ก็มีบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็อาจจะไปใช้อย่างอื่น แทนนะครับในการรักษาเยียวยาร่างกายตัวเองสมุนไพรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อคิดการปฏิบัติเนาะ นี้ก็มีนะครับผม นะไม่จำเป็นบางทีก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้เทนสลิงเลยก็ได้นะครับ แต่บางคนก็นะ ช่วงนี้อาจจะผมจะเจอกับเหล่าผู้ใช้งานที่เขาเป็นสายตื่นรู้ซะมากกว่านะครับ สายตื่นรู้สายที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาต้องได้อุปกรณ์ไง อุปกรณ์บางอย่างหรือสัญลักษณ์บางอย่างนะครับที่เอาไปช่วย เอ่อเสริมพลังของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เขาไปทำภารกิจ ให้ ลุล่วงปลอดภัยประมาณนี้นะครับก็เริ่มมีมากันบ้างแล้วนะครับ โอ้อันนี้ที่ท่านเห็นนี่เป็นลวดเบอร์ เบอร์ เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์หก นะฮะ ลวดห้ามิลนะครับห้ามิลขนาดห้ามิล เรากะว่าจะมาทำเป็นแหลเป็นแหวนกาแล็กติกนะคล้องคอตัวเองซะหน่อย นะฮะ เอาทำอะไรเอามาเชื่อมต่อครับ เอามาเชื่อมต่อกับ Higher Self เอามาเชื่อมต่อกับจักรวาลนะครับ ในช่วงเวลาที่ผมเอ่อทำงานเช็คคลื่นพลังงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เปิดนะฮะ เสร็จงานก็ถอดออกนะฮะ นอนถ้ามันหนักน่าจะดูทรงแล้วน่าจะหนักนะเนี่ย <laughs> ครับก็เนี่ยฮะเรื่องการทำงานเรื่องหลักการทำงานหรืออะไรเงี้ยก็ผมก็จะพูดไว้ประมาณนี้นะครับ อยากขอให้ทุกคนเข้าใจสักนิดสักนิดสักหน่อยนะครับ ผม ก็นะครับ งานผมจะสร้างไปตามคิวนั่นแหละครับ ก็คือเช็คพลังงานมาเสร็จปั๊บอ่าก็คือคุณเลือกแล้วนะครับ ว่าจะเอาชิ้นไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็จะ list list เอาไว้นะครับ ว่าเอออยู่ถึงคิวไหนคิวไหนคิวไหนอะไรเงี้ยครับ ก็ช่วงกลางวันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทำงานสร้างงานนะครับ ส่วนช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อเช็คพลังงานนะครับ ก็จะมีช่วงที่ผมได้ทำทั้งวันทั้งคืนก็จะเป็นช่วงประมาณสักเสาร์อาทิตย์อ่าวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะจะประมาณนี้นะครับ จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ ต่อไปนี้นะ แล้วก็ ช่วงเดือนสิงหาอาจจะคิวอาจจะคิวเยอะในการเช็คเช็คอะไรอย่างงี้ครับไปปลายสิงเอ่อ ต้นต้นสิงหานะครับ อาจจะคิวคิวเช็คเยอะนะครับ แต่หลังหลังปลายเดือนอะถึงกันยา ไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะผมงดหลายวันนะครับ เพื่ออะไรเพื่อทำงานให้มันตามให้มันเอ่อทันนี่แหละ ทันตามออเดอร์นี่แหละ <laughs> ที่ได้รับมาจากเหล่าผู้ใช้งานนะครับ นั่นแหละ เนี่ยแล้วกว่าจะผ่านคือ แล้วก็วิธีการทำงานของผมมันจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือ ผมอะ คือคือก็น้อยคนแหละที่มาทำอย่างเงี้ยนะครับ คือ ทำลวดแน่นอะเรียวเกลียวแน่นอะนะครับ มันมันก็จะยืดเวลาไปอีกนะครับ เรื่องลวดเกลียวแน่นนะ เพราะมันต้องใช้เวลาในการเผาลวดนะครับ เอาหลักๆหลักๆก็พูดไว้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าถ้ามีอะไร ที่ผมจะต้องได้พูดอีกที่ก็อาจจะพูดเสริมขึ้นมาอีกนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ